สิ่งนี้ที่คุณแม่ตั้งครรภ์ต้องวางแผนก่อนคลอดลูก การวางแผนสำหรับการคลอดลูกคุณแม่ไม่ต้องรอนะคะ ว่าให้ถึงเดือนสุดท้ายของการตั้งครรภ์หรือ อาทิตย์สุดท้ายของการคลอดเนี่ยถึงจะมาวางแผน คุณแม่เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 หรืออายุครรภ์ประมาณ 28 สัปดาห์ คุณแม่ก็สามารถวางแผนได้เลยนะคะสำหรับการคลอด เราจะต้องเตรียมหลาย ๆ อย่างว่าจะเป็นเตรียมตัวของคุณแม่เองสำหรับการคลอด เตรียมใจด้วยนะคะ บางคนจะต้องอาจจะมีผ่าคลอดคลอดเองทางช่องคลอดไม่ได้ หรือการเตรียมของใช้สำหรับการคลอด ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณแม่จะต้องวางแผนตัวเองนะคะ อย่ารอให้ถึงเดือนสุดท้ายสัปดาห์สุดท้าย แล้วค่อยมาเตรียมตัวค่อยมาวางแผนจะดีกว่า การเตรียมตัวสิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณแม่จะต้องเตรียมนะคะ ก็คือ 1 คุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยควรที่จะศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการตั้งครรภ์ในช่วงไตรมาสสุดท้ายในเรื่องเดือนสุดท้ายของการคลอด แล้วก็ควรศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการคลอด ซึ่งการคลอดก็มี 2 แบบนะคะ ก็คือการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง แล้วก็การคลอดเองตามธรรมชาติ ซึ่งคุณแม่ก็ต้องคิดแล้ววางแผนแล้วนะคะ ร่วมกับคุณหมอคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์ว่าเราจะคลอดแบบไหน คลอดเองทางช่องคลอดได้ไหม หรือว่าจะต้องผ่า อันนี้เราต้องมีการพูดคุยปรึกษากับคุณหมอในช่วง ไตรมาสที่ 3 ของการตั้งครรภ์นะคะ การเตรียมตัวอันที่2นะคะ ก็คือการวางแผนนะคะสำหรับตัวเองเรารู้แล้วนะคะว่ามีคลอดเองทางช่องคลอดกับผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง หากเราจะคลอดเองทางช่องคลอดเนี่ยลองคุยกับคุณหมอคุณพยาบาลดูนะคะว่ามีข้อบ่งชี้หรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหมที่เราจะคลอดเองทางช่องคลอด หรือมีข้อบ่งชี้ความจำเป็นที่จะผ่าคลอดไหมนะคะอันนี้เราก็ต้องมีการคุยวางแผนกับคุณหมอคุณพยาบาลที่ฝากครรภ์แต่เนิ่นๆ อันที่3นะคะสำหรับตัวคุณแม่ก็คือทำร่างกายของเราให้แข็งแรงค่ะ สภาพร่างกายสำคัญมากๆนะคะ ลูกของเราก็ต้องอยู่ในสภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เมื่อการคลอดวางแผนถึงวันคลอดเนี่ย เมื่อคุณแม่ร่างกายแข็งแรงก็จะส่งผลทำให้สุขภาพของคุณแม่และก็ทารกในช่วงวันคลอดเนี่ยค่ะแข็งแรงไปด้วย นี่คือขั้นตอนในการเตรียมตัวสำหรับคุณแม่ ต่อไปขั้นตอนในการเตรียมใจนะคะ คุณแม่ต้องมีการเตรียมใจด้วยนะคะสำหรับการคลอด หนึ่งก็คืออย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปสำหรับการคลอดนะ บางคนกลัวคิดมากคิดไปเองนะคะ คุณแม่ก็ควรที่จะมีการพูดคุยปรึกษาหารือกับคุณหมอพยาบาลที่ฝากครรภ์เพื่อจะได้ลดความวิตกกังวลหรือว่าความกลัวที่มากจนเกินไปค่ะ การเตรียมใจข้อที่2นะคะก็คือ คุณแม่อาจจะไปถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ในการคลอดก็ได้ สมมติเราวางแผนนะคะที่จะผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องแล้วก็ไปศึกษากับคุณแม่เพื่อนข้างบ้านหรือญาติพี่น้องเราก็ได้ นะคะ ถ้าผ่าคลอดเป็นยังไงบล็อกหลังเป็นยังไงดมยาสลบเป็นยังไงเราจะได้มีความรู้นะและจะได้ช่วยในการลดความวิตกกังวลไม่คิดมากคิดเองจนเกินไปนั่นเองค่ะแล้วก็ข้อที่3นะคะสำหรับการเตรียมใจก็คือให้คุณแม่นะคะถ้ามีการเข้ากลุ่มนะโรงเรียนพ่อแม่เช่นฝากครรภ์ที่โรงพยาบาลของรัฐบาลอาจจะมีเข้ากลุ่มโรงเรียนพ่อแม่นะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะในช่วงอายุครรภ์เท่ากันหรือว่าบางครั้งบางโรงพยาบาลก็อาจจะมีพาไปทัวร์ห้องคลอดดูสถานที่คลอดเป็นยังไงนะคะจะได้ลด ความกลัวแล้วก็ความวิตกกังวลลงนะคะสำหรับการทัวร์ห้องคลอดเนี่ยถือว่าช่วยสำหรับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ได้มากๆเลยในเรื่องของการเตรียมตัวคลอดแล้วก็ข้อที่4นะคะก็คือหากคุณแม่มีความเครียดกังวลมากนะคะกลัวการผ่าตัดยิ่งคุณแม่ที่ต้องได้ ผ่าตัดคลอดคลอดเองทางช่องคลอดไม่ได้เนี่ยยิ่งกลัวยิ่งกังวลนะคุณแม่ไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะเพราะสิ่งนี้จะต้องเกิดกับคุณแม่อยู่แล้วนะยังไงทารกในครรภ์เมื่อครบกำหนดคลอดแล้วก็ต้องคลอดออกมา เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็ควรที่จะส่งกำลังแรงใจไปหาลูกนะคะอยากเห็นหน้าลูกก็จะช่วยให้คุณแม่เนี่ยลดความกลัวเรื่องของการผ่าตัดคลอดหรือว่าเรื่องของการคลอดเนี่ยลงได้เลยนะนี่คือข้อสรุปสำหรับการเตรียมใจคราวนี้การเตรียมของใช้นะคะที่คุณแม่จะต้องเตรียมเมื่อไปโรงพยาบาลนะคุณแม่ไม่ต้องรอให้ถึงเดือนสุดท้ายหรือ2สัปดาห์สุดท้ายของการคลอดถึงมาเตรียมตัวถึงมาซื้อของคุณแม่สามารถเตรียมไว้ได้เลยนะคะเมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่3นะคะ 7-8 เดือนขึ้นไปเนี่ยทยอยซื้อได้เลยนะคะผ้าอ้อมผ้าขนหนู หมวกถุงมือถุงเท้านะของใช้ที่จำเป็นสำหรับลูกเนี่ยให้คุณแม่เตรียมไว้เลยเพราะเราไม่ทราบแน่ชัดใช่ไหมคะว่าลูกของเราเนี่ยจะคลอดวันไหนเกิดวันไหนบางครั้งอาจจะคลอดก่อนกำหนดก็ได้เดี๋ยวฉุกละหุกเตรียมไม่ทันถ้าจะไปเตรียมในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของการคลอดนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องเตรียมให้พร้อมโดยเฉพาะของใช้ลูกที่จำเป็นนะคะคุณแม่บางคนนะคะอาจจะยึดถือความเชื่อคำโบราณ เตรียมของก่อนเนี่ยไม่ดีอาจจะให้เป็นนั่นเป็นนี่นะคะคุณแม่ก็แค่ฟังหูไว้หูนะคะแต่โค้ชก็อยากแนะนำให้คุณแม่เนี่ยมีการเตรียมให้พร้อมเตรียมตัวเตรียมใจแล้วก็เตรียมของใช้สำหรับลูกเนี่ยให้พร้อมนะก่อนที่อายุครรภ์จะถึง36 สัปดาห์ได้เนี่ยก็จะดีมากๆนั่นเองค่ะ